สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับผมนะครับ ช่างบ๊อบซ่อมดัมซิ่งครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าเดก้าครับร้อยเก้าห้านะครับ ซับสกุลนานะครับคันนี้ นี่ก็เจ้ามิตซูแคนเตอร์ครับตัวนี้วางเครื่อง ดับเบิลยู โอ หก อี นะครับ หกสูบนะครับ นี่ก็ กำลัง ทำสีเสร็จครับกำลังเก็บ ใส่ไฟให้นะครับ ปูพื้นใหม่ตัดข้างเปลี่ยนข้างใหม่นะครับ ตัดย่นกระบะหลังครับ นี่ก็ใช้เวลาไปประมาณเก้าวันนะครับทำสีให้ด้วยครับ เก็บสีให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งาน ครับดูทรงครับไม่สั้นนะครับหล่อๆครับ เขาทรงดีครับ นี่ก็มาดูเจ้า เดก้าต่อนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังรื้อพื้นอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนฝาข้างใหม่ครับเสา ราวข้างใหม่ครับบูท หลังครับ ทำขาไฟใหม่ อันนี้พื้นกับ เหล็ก ฝาข้างก็มาแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็น เสาครับอุปกรณ์ นะครับสภาพต้นไม้นะครับเละมาเลยครับผุ พัง เบี้ยว เราจะพาเพื่อนมาดูตอนที่เราทำเสร็จนะครับ ว่าสภาพจะออกมาสวยแค่ไหนครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับช่องช่างบ๊อบซ่อมน้ำซิ่งนะครับ ก็จะมี อะไรเด็ดๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับสวัสดีครับ